การที่เฮาเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ มาฮอดมื้อนี้ก็สลงจึงเข้าใจคันว่าหมู่ หมู่หั้นน่ะ บ่จำเป็นต้องมีหลายก็ได้ มีแต่สองคนก็ได้แล้วทุกคน มีแต่สองคนก็สามารถพาเฮาจงขวัญชาวบ้านได้แล้ว ส่ำนี้ข้อยหากะฮู้ มีแต่สองคนน่ะ มันก็สามารถพาเฮาแบบเว้าพื้นผู้นี้ได้ เว้าพื้นผู้นั้นได้ จงขวัญอีนี่ได้ จงขวัญอีนั่นได้ จงขวัญชาวบ้านได้ มันก็ม่วนแล้วอะ ส่ำนี้อะ แต่ก่อนข้อยคิดว่าต้องมีหมู่ประมาณแบบ 100 คน 200 คนหั้นนะ แบบมีบ้าน มีหมู่ทั่วบ้านทั่วเมืองจึงม่วนหั้นนะ แต่เดี๋ยวนี้บ่แม่นแล้ว เฮามีแต่สองคนก็ได้หมู่หั้นนะ กำจงขวัญแล้วก็จบ หากะฮู้
มีไหมนะ ผู้ชายที่ไม่เที่ยวกลางคืน รักเดียวใจเดียว ไม่กินเหล้าสูบบุหรี่
ที่มึงหาน่ะ อีก๊อกเอาไปฉันหมดแล้ว
เดี๋ยวว่า
การที่เจ้าเว้าพื้นข่อย และเจ้าคิดบ่ว่าข่อยนี่สิบ่เว้าพื้นเจ้าคืนนั่น บางเทื่อนะข่อยอาจสิเว้าพื้นเจ้าหลายกว่าเจ้าเว้าพื้นข่อยอีก ข่อยแต่งมาหมดเลย อันใดชั่วๆ อันใดบ่ดีนะ ข่อยเว้าให้เจ้าชั่วหมด เจ้าอย่าคิดว่าเจ้าสิเว้าพื้นข่อยได้คนเดียวนั่น ข่อยแฮ่งเก่งเรื่องเว้าพื้น เรื่องแต่งเรื่อง เจ้าระวัง
มันจะเกินนะด็อกเตอร์
แม่สิสอนเด้อลูก เฮาบ่สามารถย้อนเวลาได้ แต่เฮาย้อนใส่หมอลำได้เด้อลูก ว่าแล้วก็ไป
จำไว้เถิดสาว โอ้แม่แก้วสาริกา เรือน้องสร้างรอกันดา ไอ้ยันละค่ะ
กูโพสต์ไปกูยังไม่รู้เลยว่ากูด่าใคร แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูด่ามึง โอ้โห มึงรู้ด้วยนะว่ากูด่ามึง กูไม่เคยเอ่ยชื่อใครสักคน กูโพสต์ไปกูไม่เคยเอ่ยชื่อใครเลย มึงไปดู มึงไปดู
หอบใจฮ้างๆ ไปให้ผู้ใดม้างดีน้อ
โอ้ย บักกอกกูเนี่ยนะ มึงสิไปให้ผู้ใดม้าง ไอ้ห่ามึง แต่เขาบ่ม้าง มึงยังฮ้างอยู่
เจ็บ
กูละช่าง
โคตรเจ็บ
นี่หนอ พูดแล้วก็ไม่เข้าใจ ก็บอกว่าระเบิด นี่มันเป็นระเบิดใหม่ของรัสเซีย ประเทศไทยไม่เคยใช้นะครับ ประเทศไทยเขาไม่เคยใช้ จะประเทศไทยเป็นคนวางได้ไง วางให้ตัวเองไปเหยียบนะ มันมีที่ไหนล่ะ แย่งยับเตอ พูดแล้วก็ไม่เข้าใจ อี ก็คุณก็เขมรนะลุกล้ำมา แล้วก็มาวางไว้ที่ไทย แล้วว่ามันเป็นเขตชายแดน เป็นเขตฝั่งไทย ไทยเป็นคนวางเอง แล้วก็เหยียบเอง นักเลงพอ ยี ไอ้ยับเตอ
เฮาเป็นครีเอเตอร์เหรอ เฮาก็เป็นเหมือนนักแสดงนั่นแหละ เป็นนักเขียนบท อยากสิเป็นหยังก็เป็น อยากสิเป็นผีบ้าคือมื้อนี้ก็ยังเป็นคือผีบ้านี่ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
<laughs>